So, guten Tag, herzlich willkommen zum Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร T D K S นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็น episode สองนะครับเป็นคลิปที่สองนะครับที่ ครูก็ทำ คลิปที่เกี่ยวข้องกับการสร้างประโยค W-Fragen นะครับคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W นะครับซึ่งเป็นคำถามใน episode ที่หนึ่งครูก็อธิบายไว้คร่าวๆแล้วว่า เป็นคำถามที่เอาไว้ใช้ในการสอบถามข้อมูล แสดงว่า เราเนี่ยยังไม่ยังไม่มีข้อมูลเราต้องการข้อมูล เราก็เลยต้องถามหาข้อมูลด้วยตัว W-Fragen คลิปที่หนึ่งนะครับ episode ที่หนึ่งผ่านไปแล้วก็คือการถามด้วยคำว่า was แสดงว่าเราต้องการข้อมูลว่าอะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สอง episode สองเราต้องการสอบถามข้อมูล ที่เกี่ยวกับคำว่า wo นั่นแปลว่าถ้าเรายังไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานที่นะครับเราจะต้องการถามหาสถานที่ในภาษา Deutsch เราจะถามด้วยคำว่า wo นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างทั้งหมด ยี่สิบ ตัวอย่างอีกเช่นเคยนะครับไม่รอช้านะครับไปดูกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ W O wo ที่ไหนนะครับกับ Satzbeispiele zwanzig Satzbeispiele ตัวอย่างประโยคทั้งหมด ยี่สิบ ประโยคนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ Also Satz Nummer eins. Wo wohnt Anna? Anna พักอาศัยอยู่ที่ไหน Wo wohnt Anna? Beispiel Nummer zwei. Wo lernst du Deutsch? คุณเรียนภาษาเยอรมันที่ไหน Wo lernst du Deutsch? Satzbeispiel Nummer drei. Wo ist das? นั่นคือที่ไหน Wo ist das? Weiter auf Satzbeispiel Nummer vier. Wo sind Sie geboren? ท่านเกิดที่ไหน Wo sind Sie geboren? Weiter Nummer fünf. Wo treffen wir uns? พวกเรานัดเจอกันที่ไหน Wo treffen wir uns? ประโยคที่หกนะครับ Nummer sechs. Wo sind die Toiletten? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Wo sind die Toiletten? Nummer sieben. Wo wohnst du jetzt? ตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหน Wo wohnst du jetzt? ไปต่อกันที่ Nummer acht ข้อที่แปดแล้วนะครับ Wo ist deine Schule? โรงเรียนของเธออยู่ที่ไหน Wo ist deine Schule? Satz Nummer neun. Wo hast du gegessen? เธอไปกินข้าวที่ไหนมา Wo hast du gegessen?
ต่อเนื่องกันเลยนะครับ Nummer zehn Wo hast du getrunken? เธอไปดื่มที่ไหนมา Wo hast du getrunken? ต่อเนื่องกับโครงสร้าง Perfekt ต่อเลยนะครับ Nummer elf Wo hast du das gekauft? เธอซื้ออันเนี้ยมาจากที่ไหน Wo hast du das gekauft? Satz Nummer zwölf Wo arbeitest du? เธอทำงานที่ไหน Wo arbeitest du? ประโยคที่ สิบสาม dreizehn Wo leben deine Eltern? พ่อแม่ของเธอใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน Wo leben deine Eltern? Nummer vierzehn Wo studierst du? เธอเรียนมหาวิทยาลัยที่ไหน Wo studierst du? Nummer fünfzehn Wo kann ich Obst kaufen? ฉันหาซื้อผลไม้ได้ที่ไหน Wo kann ich Obst kaufen? Obst คือผลไม้นะครับ ต่อไป Nummer sechzehn Wo kann man gut Kaffee trinken? ที่ไหนมีกาแฟอร่อยๆให้ดื่มบ้าง Wo kann man gut Kaffee trinken? มาต่อกันที่ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า wo kann man นะครับ พูดเอาไว้ขึ้นใจเลยนะครับ wo kann man เอาไว้ถามหาความเป็นไปได้นะครับ กับประโยค Nummer siebzehn Wo kann man gut essen und trinken? ที่ไหนมีร้านดีๆ เหมาะต่อการทานอาหารบ้าง Wo kann man gut essen und trinken? สำหรับประโยคต่อมานะครับ Nummer achtzehn อาจจะเป็นประโยคที่สามารถใช้ได้แทบทุกวันเลยนะครับ กับเพื่อนกับแฟนกับคนที่เราสนิทนะครับ Wo bist du jetzt? ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน Wo bist du jetzt? อีกสองประโยคเท่านั้นนะครับ Nummer neunzehn หมายเลขสิบเก้า Wo muss ich umsteigen? ฉันต้องเปลี่ยนรถที่ไหน อันนี้นะครับเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ เวลาเราจะต้องเปลี่ยนรถนะครับ จะเป็น U-Bahn S-Bahn ใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ Wo muss ich umsteigen? มาจบกันที่ประโยค Nummer zwanzig นะครับ Wo muss ich aussteigen? ฉันต้องลงที่ป้ายหรือว่าที่สถานีไหนนะครับ Wo muss ich aussteigen? Also จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบ ประโยคตัวอย่างของคำถามที่ถามด้วย wo wo ที่ไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ episode zwei นะครับ episode ที่สองนะครับ ที่เป็นคำถามขึ้นต้นด้วยตัว W เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ episode ถัดไปนะครับ ก็ลองติดตามชมกันนะครับ ว่าจะมีคำถามที่ต้องการสอบถามข้อมูลนะครับ ซึ่งต่างจาก Ja Nein Fragen อันนั้นคือประโยคที่เรามีข้อมูลอยู่แล้ว แล้วเราต้องการเช็คความถูกต้อง เช็คว่ามันใช่หรือไม่ใช่ อันนั้นจะเรียกว่า Ja Nein Fragen นะครับสำหรับ episode ชุดนี้นะครับ เราจะถามเกี่ยวกับ W-Fragen ตลอดเลยนะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ โปรดติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้จบด้วย W O Wo ที่ไหนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ฟังบ่อยๆ ฟังซ้ำๆนะครับ ระหว่างฟังก็สามารถพูดตามไปได้ด้วยนะครับ และถ้าให้ดีเลยนะครับ am besten นะครับ ดีที่สุดเลย ก็ aufschreiben ก็คือจดด้วยนะครับ จดบ่อยๆนะครับ ผ่านมือผ่านตาผ่านหู ผ่านการออกเสียงผ่านปากของเราเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันกันไปก่อนแล้วนะครับ Auf Wiedersehen und viel Spaß noch beim Deutsch lernen. Tschüss.